วันนี้ที่โรงเรียนพระยาประเสริฐมีการจัดกิจกรรมชื่อว่า ตลาดนัดหัดขายนะครับ เนี่ยมาดูดิว่า จะให้เงินเด็กๆคนละ100จะซื้ออะไรได้บ้าง เอา น้ำเย็นก่อนน้ำเย็น100สตางค์100เอามาดูกันว่า จะ100อ่ะจะซื้ออะไรได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในงาน ปึ๊บ เพียบเลยของเล่น ของเล่นมีเพียบทุกอย่าง โอ้ตลาดนัดคนเยอะมากเลยอ่ะ มีเวลา9 นาที เพราะว่าเขาจะเลิกขายตอนประมาณ1:45 นาที เพียบเลยครับ มีทุกอย่าง มีเสื้อมือสองด้วยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ โอ้ตุ๊กตาก็น่ารักทั้งหมดเลย ไม่แพง โอ้โหมาครับ เป็น สอนให้เด็กรู้จักหาเงิน ใหญ่น่าจะเป็น ของที่เด็กที่ ไม่ได้ใช้แล้วเอามาขายเป็น อะไร แปลสินทรัพย์ไม่เป็นทุน ขนม โอ้โหน้ำส้มก็มี โอ้โหนี่เพียบเลย ก็สระว่ายน้ำ นะครับ ก็เดินเรื่อยๆโอ้โห อันนี้น้ำเย็นเห็นของที่ต้องการละ คืออะไรน้ำเย็น อ๋อ โอ้โหเพียบเลย น้องสตางค์ก็เห็นที่ชอบแล้ว มาดูกันว่าน้องเจ้าตัวไหน อ้าวสตางค์เอาน้ำเย็นได้ตัวไหนชื่ออะไร
ชื่อ อุซุยเทนเงน
โอ้โหนี่เขารอมานานตัวนี้ สตางค์ได้อะไรบ้าง ฮะ
เนซโกะ
อ๋อเนี่ย
ชินาบุ
โอ้โหเก่งเก่งเก่งโซนนี้ก็เป็นของกินครับ มีมะนาวขายด้วย โอ้โห นั่นคืออะไรอ่ะ อะไรน้ำเย็นตลาดนั้น โอ้โหสวยว่ะสวย เจอเพื่อนเนี่ย เฮ้ยโอ้โห นั่นชื่ออะไรเนี่ย ซื้ออะไรมาได้ซื้ออะไรบ้าง โอ้โห เสียใจมากเลยไม่ได้เราหัวตังงาเหรอโอ้ ครับนี่ครับมีขายลูกชิ้นเลยนะข้าวโพดเนย โอ้ชิ้น โอ้ลูกชิ้นปลา โอ้โหเนี่ยพวกครูพวกอาจารย์ โอ้ตลาดนัดลูกชิ้นปลา ผ้ามือสองมาขายครับครู ตุ๊กตาด้วยโอ้โหตัวเล็กครับ ครับมาดูกันโอ้โหใกล้แล้วครับใกล้จะเริ่มรอบสนามแล้วครับเดินรอบสนามแล้วครับโอเคเราจะมาถามเด็กว่าได้อะไรมา ในที่สุดก็เดิน ที่น้ำเย็นหายไปแล้วครับ น่าจะซื้อได้แค่อย่างเดียว50 บาทเอาสตังค์ซื้อได้ไหมบ้างซื้อได้2 อย่างเหรอดูดิโอ้